สวัสดีครับ วันนี้ครูบอมมาแนะนำนะครับแอปที่ครูบอมใช้ในการเขียน มายแมพ นะครับ ก็ครูบอมใช้ Samsung Galaxy Tab นะครับ ก็จะมีจุดเด่นมันก็คือมีปากกามาให้เลยนะครับ เราไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะก็แต่แอปในการวาดรูปก็อาจจะมีไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกแอปที่ชื่อว่า Autodesk Sketchbook นะครับ ตัวที่เป็นรูปดินดินสออันนี้นะครับ ก็เป็นแอปที่ใช้โอ้วาดมาหลายปีก็ใช้แอปนี้นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ฟรีแล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ อ่ะพอเข้ามาในแอปนี้นะครับนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของผลงานล่าสุดเลยที่เพิ่งที่เพิ่งทำกับลูกศิษย์ไปนะครับ เป็นเรื่องของตัวแอนิเมชัน Spider-Man นะครับ ก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการวาดวาดมือขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นไอ้ตัวใยแมงมุมเนี่ยไป <laughs> ไปขอยืมรูปมานะครับอ่ะเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีอะไรครับ แถบเครื่องมือเขาก็จะมีทางด้านด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีแบบหัวปากกาให้เราเลือกอยู่หลายหัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูบอมขอแทรกแทรกแผ่นหนึ่งจะได้แบบเห็นชัดๆก่อนนะครับอ่ะอันนี้ก่อนนะ จะได้มาดูว่ามีแถบเครื่องมืออะไรบ้าง เผื่อใครเคยใช้แล้วนะครับ ก็ดูซ้ำได้ ด้านด้านซ้ายมือตรงนี้ ก็จะเป็นการเลือกของปากกานะครับ โอ้โห มีให้เลือกชุดปากกาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าจิ้มมาที่นี่นะครับ ก็มีรูปแบบของปากกาให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับ พอทำไปเรื่อยๆ เราก็จะถ้าไม่ใช่แบบ artist มากๆนะครับ อย่างครูบอมเนี่ยไม่ใช่เลย ใช้สำหรับจดบันทึกนะครับ วาดรูปง่ายๆนะครับ ชุดหัวปากกาก็ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครแบบ art มากๆ สามารถเลือกรูปแบบอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยฟรีด้วยนะนะครับเนี่ยครูบอมก็จะใช้อยู่ชุดสองชุดแค่นั้นเองนะครับ แล้วหัวปากกาก็ใช้อยู่ประมาณ สามสี่ หัวก็คิดผลงานของเราได้แล้วนะครับ ส่วนแถบด้านบนอันนี้ก็จะเป็นแถบแบบเป็นอุปกรณ์ช่วยของเรา อันนี้เป็นเรื่องของการ setting นะครับ setting หน้ากระดาษนะครับ การ create ผลงานใหม่นะครับ การเปิดจากแกลเลอรี่ที่เรามีอยู่แล้วนะ การแชร์ข้อมูลของเราอะไรแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเซตข้อมูลเกี่ยวกับหน้ากระดาษของเรานะครับผมก็จะชอบไม่ให้มันหมุนนะครับ คือตรง rotate canvas เนี่ยครูบอมก็จะเอาออกเพราะว่าเวลาขีดขีดเขียนเขียนไม่อยากให้กระดาษมันหมุนอยากให้มัน fix อยู่กับที่นะครับ เราจะได้เขียนได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับอ่าแล้วก็มีเรื่องของ อันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ ปุ่ม undo redo อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวตัดนะครับ รูปแบบการนะครับ crop แล้วก็เลือกคัดลอก cut copy paste อะไรพวกนี้เราก็ใช้หมวดหมู่อันนี้นะครับ อันต่อไปก็เป็นเรื่องของตัวตัวต่อไปเป็นเรื่องของตัวอะไรครับ เป็นเรื่องของการ move นะครับ เนี่ยอันเนี้ยเคลื่อนที่ เดี๋ยวไปลองใช้ให้ดูก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเทสีไม้บรรทัดนะครับ อันนี้ก็วาดสองฝั่งให้มันสมดุลกันนะครับพอติ๊กอันนี้ปุ๊บอ่ะสมมติเราติ๊กอันนี้นะครับ เวลาเราวาดอะไรมันก็จะเกิดขึ้นกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะง่ายนิดนึง อันนี้เป็นเรื่องของ shape ต่างๆ ที่เราอยากจะแทรกลงไปนะครับ อันนี้เป็น stroke ว่าจะให้มันโค้งขนาดไหนเป็นตัวช่วยเรานะครับ ถ้าเราวาดแบบเป็นแบบเส้นไม่ค่อยตรงอย่างเงี้ย ถ้าเรามี stroke มันก็จะดัดเส้นให้เราเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยมันจะช่วยดัดเส้นให้เราขึ้นอยู่ว่าเราจะเซตค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของการอะไรครับ เลือกแทรกรูปภาพ พอจิ้มไปปุ๊บเขาก็จะเลือกว่าเราจะเอารูปภาพที่ไหนมามาแทรกนะครับ เราก็เลือกมาได้นะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นเครื่องเครื่องมือหลักๆนะครับที่ที่ครูบอมใช้นะครับ อันนี้เป็นแทรกตัวตัวอักษรนะครับ คลิกไปก็เป็นตัว text พิมพ์ แต่ตัวอักษรมีมีให้เลือกไม่ค่อยเยอะมากนะครับ อันนี้คือเนี่ยรูปแบบตัวอักษรมีอยู่แค่ประมาณเท่านี้เอง ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้ามีเยอะๆแล้วมีตัวหนังสือสวยๆนี่จะน่าสนใจมากโหมดนี้นะครับ ก็นะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นการอัดคลิปวิดีโอไปด้วยระหว่างเราวาดนะครับ มือเราแตะปากกาเราแตะเมื่อไหร่มันก็จะ record ณเวลานั้นนะครับ แล้วก็ทำเป็น time lapse ให้เราแบบเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ อันนี้เป็นแถบเครื่องมือ ส่วนด้านขวามือด้านนี้ ก็เป็นเรื่องของการเลือกชุดสีนะครับ ว่าเราจะเลือกสีแบบไหน สามารถเลือกเป็นแบบวงล้อแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นเป็น palette เป็นสีแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นการเพิ่มของ layer นะครับ เวลาครูบอมวาด mind map เนี่ยครูบอมก็จะทำไมครับ สร้าง layer ขึ้นมานะครับเราลองมาดูกันนะครับ อย่างผลงานนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีอยู่ด้วยกันค่อนข้างหลาย layer เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวโลโก้เนี่ยก็มี layer ที่แยกกันนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ใยที่ครูบอมเอามาใช่ไหมถ้าปิดเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปนะครับอ่ะลองดูนะเห็นไหมครับเนี่ยนี่ก็เหลือขนาดโลโก้ก็ยังแยกส่วนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ พอพื้นหลังดำมานะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยมาวาดพวกรายละเอียดต่างๆ แบบนี้นะครับงั้นมันจะง่ายต่อการทำไมครับ การที่เราจะปรับแก้ เราจะเคลื่อนย้ายข้อมูลนะครับ copy paste อะไรก็ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานของบอมนะครับ ก็พยายามจะสร้างหลายๆ layer ขึ้นมา แล้วก็ ค่อยเอามารวมกันตอนสุดท้ายหรือไม่รวมก็ได้นะครับ สุดท้ายเราก็ทำไมครับ พอได้หน้าแบบนี้ปุ๊บตอนเราแชร์ออกไปเนี่ย เราก็เลือกแชร์ได้เลยครับ ว่าเราจะแชร์ในรูปแบบแบบไหนนะครับ มันก็จะแชร์เป็นภาพที่เราเห็นนะล่าสุดแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างของอุปกรณ์ที่ครูบอมใช้นะครับ ทั้งสอนออนไลน์แบบสอนสดหรือว่าเขียนผลงานแชร์ที่ต่างๆ ก็ใช้เนี่ยแอปตัวนี้แหละครับ เป็นตัวช่วยที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ใครลองใช้แล้วก็มีไอเดียอะไรในการใช้งานที่ครูบอมไม่เคยได้ลองใช้ลองแบ่งปันแล้วก็แชร์มาได้นะครับ หรือมีแอปอะไรดีๆ ก็ฝากแนะนำด้วยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ